นะคะแคป1 2 3แคปค่ะวิ่ง8รวยเลขประมูล89ค่ะ เลขประมูล89นะคะ สูตรวิเคราะห์รัฐบาลนะคะ2หางนะคะ86 87นะคะ อันมันก็ไม่รู้ เลขประมูล89นะ วันนี้แต่งหน้า3ชั่วโมงดูหนูนานๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นชุดวิเคราะห์รัฐบาลนะคะเดี๋ยวให้แคปนะคะเดี๋ยวให้แคปนะ ให้แม่งทุกอย่างเลยเลขอ่ะ คือมันฟุกแกมันถูกก็มันจะได้ถูก นะมันจะได้ถูกกันบ้าง หนูก็เหนื่อยเหมือนกันนะแม่หนูก็เหนื่อยนะ นะคะ รัฐบาลงวดนี้นะ89อันจ้าจ้า แต่ชอบ8พวกเนี้ย เคียว8หลายแม่ หนูเคียว8หลายค่ะ ใครเคียวไม่เคียวหนูเคียว8นะงวดเนี้ย หนูเคียว8หนูเคียว8งวดเนี้ยแล้วก็ จะพูดให้ฟังในเรื่องของความฝันเมื่อคืนอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้ไม่ได้ว่าอุ้ยไลฟ์สดฝันเชียวอีเจ๊มึงฝันเชียวอันนี้ฝันจริงอันนี้ไม่ได้แอปเราไม่ได้แอปอันนี้เราฝันจริง เมื่อคืนในความฝันอ่ะเดี๋ยวอุ้ยเลขเยอะอีกแล้วมึงฝันเดี๋ยวกูขี้เกียจตามเอาอีกแล้ว บอกให้ฟัง เดี๋ยวก็โอ้โหเลขฝันมึงอีกแล้วโน่นนี่นั่นอันนี้เราบอกให้ฟังเราไม่ได้แบบว่าอันนี้พูดเล่าให้ฟังเฉยๆแต่ไม่บอกเป็นตัวเลขนะก็ฟังเขาบ้างเถอะโอ้โหเขาอุตส่าห์ฝันนะไม่ค่อยฝันเท่าไหร่นะ ฟังหน่อยเถอะโอ้เดี๋ยวมึงเลขประมูลเดี๋ยวมึงเลขนั่นเดี๋ยวมึงเลขฝันอีกแล้วมึงเลขกูจะตามอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วเล่าให้ฟังแต่ไม่รู้เลขอะไร ฝันว่า <coughs> ไปงานศพแต่ไม่รู้ศพใครเป็นศพผู้ชาย ในฝันในความฝันก็คือเขากำลังเอาศพอะไปตั้งอยู่ที่เมรุแล้วก็คือเอาศพมาวางไว้บนเตียงไม่รู้แต่ความในความฝันไปวางไว้บนเตียงแต่ศพผู้ชายยังไม่แก่แล้วก็ยังไม่ได้วัยรุ่นประมาณวัยกลางคนแบบประมาณ40อะ ผู้ชายก็นอนอยู่บนเตียงพอสักพักเขากำลังแบบว่ากำลังเผาเนาะกำลังจะสั่งตรงเนี้ยเนาะพอสักพักผู้ชายน่ะ อะไรแบบเนี้ยออกอะแล้วก็เหมือนทำท่าบิดขี้เกียจอะ ทำท่าบิดขี้เกียจอะ ฟื้น อันนี้ตีไม่เป็น ในความฝันอะศพฟื้น ทางงานก็โอ้โหแห่วิ่งกันหมดเลยนี่ก็วิ่งกับเขาด้วยแล้วก็ตื่น ในความฝันนะฝันว่าวิ่ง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 หนีไงแบบกลัวกันไงแล้วก็ตื่นเลย นั่นแหละฝันแค่นี้แหละ ก็คือคร่าวๆก็คือฝันว่าไปงานศพนะคะแล้วศพฟื้นตื่นขึ้นมานะคะ แค่นั้นแหละจบ